ปัจจโย สหคตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุริสัตตปัจจโย ปัสสะสัตตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ที่สอง ลองแคปหน้าจอเลย ครับ
เฮ็ดสี่เทื่อแล้ว เพิ่นให้เฮ็ดสี่เทื่อ
สี่เทื่อ
ครับ
โอ้ มีหลายตัวเลย สี่เทื่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้ฮู้จักอยู่เด้อนี่เด้อ บ่ไปคิดหยังหลาย ขึ้นทีแรกแล้วคือเลข เดี๋ยวสำเร็จก่อน เพิ่นบอกครับ เพิ่นบอกครบก่อนสี่ครั้ง เพิ่นบอกว่าสี่ครั้ง สี่ครั้งนี่ได้เป็นสามตัวอยู่แม่นบ่
ครับ
อันนี้คือชุด
ตอนแรกเพิ่นสิให้สองตัว
โอ้
เพิ่นคือขอเพิ่น
กรณียมัตถกุสเรนะ ยันตัง สันตัง ปะทัง อภิคเม จะ สะโก อุชุ จะ สุหุชุ จะ สุวโจ จะ สมุทถุ อนะติมานี สันตุสโก จะ สุภโล จะ อปจิตโจ จะ สัลลหุกโวติ สันตินทริโย จะ นิปปโก จะ อัปปคัพโภ กุเลสุ อนันนุกิโต นะ จะ ขุทธัง สมาจเร กิญจิ เยนะ วิญญู ปะเร อุปวัตถโย สุขิโน วา เขมิโน โหนตุ สัพเพ สัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา เย เกจิ ปาณภูตัตถิ ตะสาวา ถาวราวา อนวาเสสา ทีฆาวา เย มหันตาวา มัชฌิมา รัสสกา อนุกทูรา ฐิตาวา เย จะ อตีตา เย จะ ทูเร วะสันติ อวิทูเร ภูตาวา สัมภเวสีวา สัพเพ สัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา นะ ปะโร ปะรัง นิกุปเปทะ นาติมัญเยถะ กัตถะจินัง กิญจิ พยาโรสนา ปฏิฆะสัญญา นาญญมัญญัสสะ ทุกขมิจไสยะ มาตา ยะถา นิยัง ปุตตัง อายุสา เอกปุตตมนุรักเข เอวัมปิ สัพพะภูเตสุ มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง เมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอตังอโทจติยันจะสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติตัญจลังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิกตมิโทเอตังสติงอติไตยพระมเมตัง วิหารังอิตมาโหติตินจาโนปะกัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนะหิสาตุกาปตายังปุณเลติติ โอ้เพิ่นซ่อมให้เลยเลย เพิ่นซ่อมให้เลย ซ่อมให้พร้อมไหม เพิ่นซ่อมให้เลยดึงมาซ่อมเลย สาธุสาธุโอ้
ตัวที่สามไปพี่น้องเด้อ
ขนลุกยาวๆเลยปู่ ป้าดพุ่นน่ะ โอ้ลุกฮอดฝ่าเท้าพุ่นไหม
โอ้
คนยังได้ไปลุกเอาก็รอลุก ขนคิงนะ
ครับผม
คิงลงฮอดฝ่าเท้ามันบ่ได้ว่ามันซ่อม แม่นอีหลีมันซ่อม แต่ว่าบ่ต้องนั่นหลายเนี่ยบ้าด
พี่น้องแคปหน้าจอด้วย เนาะ ยืนยันชัดไหมตัวนี้ แคปหน้าจอครับผม นี่คือตัวที่สาม
ย่านเพิ่นแตกย่านเพิ่นแตกครับ แตก บาดแตก ธรรมชาติ ธรรมชาติ บ่ได้เจตนา บ่ได้เจตนา กุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายัสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปาลมนังวาสัทธาลมนังวาคันธาลมนังวาลาสาลมนังวา โพธาภาลมนังวาธัมมาลมนังวายังยังวาปนาลาภัตตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนัตตัสมิงสมเยอัญเยปิอาทิปติจสมุปปันนา อรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตาตกตโมโลปขันโทยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชัตตังวาปหิทา วาโอราลิกังวาสุกุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเลวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญญหิตวา อภิสังขิปิตวาอายังโวจติโลปะขันโท สังกโหอสังกโหสังกหิเตนะอสังกหิตังอสังกหิเตนะสังกหิตังสังกหิเตนะสังกหิตังอสังกหิเตนะอสังกหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตัง วิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังกหิตัง สะปัญญติโยขันธปัญญติอายตนะปัญญติธาตุปัญญติสัจจปัญญติอินทริยปัญญติปุคคลปัญญติ ปุ กิตตาวตาปุคครานังปุคคลปัญญติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตกุปปธัมโมอกุปปธัมโมปาริหานธัมโมอปาริหานธัมโมเกตนาภาโพ อนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตลภูพโยปละโตอะพโยปละโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน ปุคคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสาสิกาโทปรมาโทตโตโสปุคคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาติ เหวังวาตาเพอาชานาหินิสหังอันจิปุคโลอุปลาปฏิสาสิกาตปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลโมลาเยวาปนกุสลโมลาสาเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลโมเลนะเอกโมลาเยว วาปนกุสลโมเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโยปุเรสาตปัจจโยปัสสาตตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคาตปัจจโยอวิคาตปัจจโย เพิ่นวางได้แล้ว
เพิ่นบอกปู่แหละปู่ฮู้อยู่เพิ่นว่า
หึ
เพิ่นว่าปู่ฮู้อยู่
โอ้เป็นการสื่อสารกันหัวเลยนะ เอาให้โชคให้มาเด้อหลวงปู่วัดเนี่ย ให้ญาติโยมเพิ่น ได้สมหวังดังปรารถนา ให้มีโชคมีลาภ
รอบนี้สองตัวเดียว กอดกันดอมๆ เลยเนาะ
แม่น โอ้ สาธุ สาธุ ให้ได้เปียกๆ ที่ยังขอเด้อ แต่ว่าปู่ก็
ผมก็งงว่าหยังเพิ่นคือบอกเฮ็ดสี่เทื่อ บ่เข้าใจเพิ่นนะ เพิ่นตอนแรกเนาะ บ่ได้แท้เพิ่นสิให้สามตัวกับสองตัว เพิ่นเอาเป็นมาเทื่อเดียวเลยอะ
แคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม โชคมานร่ำรวยครับ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
นี่ใช่แล้วครับ ตัวนี้ มานำกัน คือเน้นๆ คือตัวนี้เลย
ครับ
เน้นๆ
เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นก็ว่าแน่ติ อันตัวนี้เทิงมันถือกับดอกไม้มันเลยบ่เห็นชัดเนาะ
ชัดปานนั้นละเดี๋ยวไปขยายเบิ่งครับ 719 2โอ้คนว่า219ว่าซั่น50เหมือนกันว่านะครับเนาะ แล้วแต่ความคิดเห็นครับผม
นี่ 50 50
แต่ว่า719หรือ219ท่านผู้บางคนก็ว่าเป็น2ก็เข้าใจนะครับว่า FC ครับมามักว่า2 กันครับผม
ตัวนี้ติ เอาแล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นสิมักนะครับเด้อ FC ครับผม
ตีเอาตีเอาแปล
ครับ
ครับ
เอาแต่เพิ่นบอกว่าเจ็ดแหละ
ครับ
มาเพิ่นบอกว่าเจ็ด เจ้าของเชือกเพิ่น
นะเพิ่นปูลงหูอยู่ดอก
เจ็ด ที่แยกปูก็สิว่าสองนั่นล่ะแต่ปูว่ามันเพิ่นขึ้นหัวก่อนแล้ว
ครับ
หัวก่อนแล้วเลยหางมันก็ธรรมดาเขาไว้โดน
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
เพิ่นก็เลย แพ้ไปแน่ คือบ่เอาบ่เกี่ยวกับหางนี่เกี่ยวสิเกี่ยวมาสิ
ครับ
โอ้แต่ว่ามันเป็นหางมาติ
พี่ตัวนี้หัวตัวสำคัญเพิ่นอยากให้ครับ
ครับ
เพิ่นยักหัวให้อย่างดี
แม่เพิ่นบ่กลมถ้าเพิ่นกลมคือสอง
เออ ครับ
เพิ่นอยากให้เฮารู้จักว่า
เป็นเลขเจ็ดบ่ติ
มันบ่ใช่สองแล้ว
ครับ
แม่มันบ่ใช่สอง มันบ่แม่นเลขสอง
ขีดขึ้นไปมันก็เป็นขีด
อ่าขีดครับ
เออ แม่น
โอ้ ผมเห็นแล้วบัดนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ตัวยกเป็นว่า70เนาะ
แม่น
อาจารย์เบิ่งหางตัวนี้ เพิ่นมาจังซี่นะ
แม่น แม่น
อืม
กลับคืนนี่ก็เจ็ดคือเก่าเด้
ครับ
ครับ
น่านะเดี๋ยวให้เบิ่ง ถ้ากลับอย่างนี้ก็เป็นเจ็ด